โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ก็นำเจ้า CBR พัน RRSP มา service ที่ศูนย์ Honda เอ่อ Big Wing พระรามสามนะครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นเอ่อ จี โฟร์ นะครับผม เอาเป็นตัวท็อปไปเลยนะฮะ ก็รถประมาณ แปด ปีนะครับ รถ แปด ปีเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะฮะ ไมล์หกพันโลเองฮะ นี่ฮะ นี่นะครับ ก็เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ไปทั้งหมด สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ ถือว่าขี่ตัวพันแล้วจ่ายราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยนะ เออโอเค Honda Service ถูกนะครับ ก็จะมีน้ำมันเครื่อง หนึ่ง ลิตรจำนวน สาม กระป๋องนะฮะ แล้วก็มีไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ แหวนรองโบลต์นะฮะ แล้วก็มีค่าบริการ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ โอเคก็จบถ้วนๆ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมโอเค แล้วก็เจอกันใหม่ที่ระยะ หมื่นสองพัน โล แต่ไม่รู้ว่า เจ้านี่จะอยู่ถึง หมื่นสองพัน โลหรือเปล่า เพราะว่าผมเริ่มปวดหลังแล้วนะฮะ อยากจะไปได้รถที่มันแบบไม่ต้องก้มแล้ว เออ สปอร์ตมันหล่อจริงแต่ว่ามันต้องปวดหลังนะฮะ ถ้าร่างกายไม่พร้อมเนี่ยคือขี่ไม่ไหวเลยนะครับ ถ้าป่วยหรืออะไรเนี่ย แต่วันนี้รู้สึกว่าตัวเองเริ่มหายจากไข้หวัดใหญ่แล้ว พอมาขี่เออ มันไม่ค่อยปวดหลังเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่ร่างกายไม่พร้อมเนี่ยป่วยหนักเข้าไปอีกครับ โอเค ประมาณนี้เพื่อนๆ